สวัสดีค่ะพี่น้องเอ๋ย พามาชม ชวนชมนะคะ หนึ่งต้นมีสองสีนะคะ ตัวนี้ สวยงามไหมคะ นี่ต้นนี้แปลกประหลาดมากนะ มาได้ยังไงเนี่ย เนี่ยข้างบนดูสิคะ ข้างบนนี่สีนี้นะคะ เห็นไหมคะ สีนี้นะ สวยงามเหมือนกัน แต่มาดูข้างล่างกันนะคะ ข้างล่างอีกสีหนึ่งค่ะ ว้าว มหัศจรรย์จริงๆ ดูสิคะ สวยงามนะคะ เป็นไปได้ไงเนี่ย ต้องมีคนทำแน่ๆเลยค่ะ ถ้าทำยังไงกันนะ ไม่ได้ซื้อมานะคะ ทำเองค่ะตัวนี้ ชวนชมนะคะ สวยงามนะคะ สวยไหมคะ?